Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มันเป็น survey อันหนึ่งที่ McKinsey ทำพูดถึงเรื่องของเขาใช้คำว่า re-energize ของผู้บริหารของบริษัทในประเทศจีน ซึ่งเพิ่งผ่านจะเรียกว่ายังอยู่อาจจะยังอยู่ในวิกฤต แต่ว่าเริ่มเบาบางลงแล้วเนี่ยของ covid 19 เนี่ยเขาปรับตัวปรับใจปรับวิธีการทำงาน ปรับวิธีคิดยังไงนะครับ เนื่องจากว่าจีนมาใน stage ที่ early กว่าเราก็คือเขาถึงก่อนเราเนี่ยผมก็เลยคิดว่าบทเรียนอันนี้เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์ ถ้าเราจะนำมาปรับใช้บ้างนะครับ บทความจาก McKinsey ชื่อ Re-energizing Through the Epidemic Stories from China นะครับก็เพิ่งตีพิมพ์สดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ เขาเล่าอย่างนี้ก่อนครับบอกว่าเขาไปสำรวจผู้บริหารชาวจีนนะครับ หนึ่งพันสามร้อย คนถึง ผลกระทบ ของวิกฤตครั้งนี้ต่อหลายๆแง่มุมแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่แล้วเป็นแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับตัวเองก็คือเป็นแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับสภาวะจิตใจหรือว่าคนรอบๆตัวนะครับเป็นแง่มุมที่ค่อนข้างจะ personal นิดนึงครับ คำถามที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ personal energy คือพลังงานนะเวลาเราไปทำงานเราก็จะมีพลังงานวันไหนมีพลังงานน้อยงานมันก็จะดูฝืดๆวันไหนพลังเยอะเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหสามารถจัดการปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับเขามีค่าดัชนีอยู่ครับ ก่อนที่จะเกิดวิกฤตเนี่ยนะครับพลังงานของผู้บริหารชาวจีนเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสองหนึ่ง นะฮะช่วงวิกฤตเนี่ยนะฮะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับหลังวิกฤตตอนนี้นะฮะเรียกว่ายังไม่ใช่หลังนะเป็นช่วงปลายของวิกฤตแล้วกันนะครับ อยู่ที่ แปดจุดสองสาม นะฮะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าแม้ว่ายังไม่ออกจากวิกฤตคือตอนนี้ตัวโลงตัวเลขเนี่ยแย่กว่าก่อนเข้าวิกฤต แต่ระดับพลังงานเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาสูงกว่าระดับก่อนวิกฤตเล็กน้อยนะฮะมันมีเหตุผลที่อธิบายที่น่าสนใจมากเลยว่าเวลาคนเราเจอเรื่องยากๆหรือเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เป็นร้ายๆแบบนี้เนี่ยนะฮะเราผ่านจุดหนึ่งมาได้แล้วเนี่ยมันได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเดี๋ยวจะเล่า in detail ให้ฟังนะครับอ่ะอันดับแรกทำไมช่วงที่พลังงานมัน drop ลงไปอะไรคือสาเหตุที่ทำให้พลังงาน drop ลงไปนะครับก็มีอยู่ห้าสาเหตุใหญ่ด้วยกันนะฮะสาเหตุที่หนึ่งซึ่งเป็นสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดก็คือเส้นแบ่ง ระหว่างงานกับชีวิตเนี่ยมันเบลอไปหมด นะครับผู้บริหารจำนวนมากอย่างเมื่อวันก่อนที่ผมสัมภาษณ์คุณต่อเพนกวินอิชาบูเนี่ยก็ confirm ความคิดนี้เลยก็คือเอ่อผู้บริหารจำนวนมากเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ทำงานเจ็ดวัน นะฮะคือไม่มีวันหยุดเลยนะครับแล้วก็ทำงานโดยที่ไม่รู้ด้วยว่ากี่โมงแล้วนะครับบางทีบางคน สามสี่ ทุ่มยัง conference call กันอยู่เลยนะฮะ messaging ที่เราเอานี่พูดจริง ที่เราเคยมีคล้ายๆกับเขาเรียกเรียกคำว่า etiquette บอกว่าเอ๊ะเราควรจะต้องเอ่อส่ง message ภายในเวลาเท่าไหร่ไม่คุยเรื่องงานหลังเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับในความเป็นจริงเนี่ยหลายคนในช่วงนี้เนี่ย ต้องลืมเรื่องนั้นไปก่อนนะฮะสำหรับผมเองก็ก็คล้ายๆกันนะคือช่วงนี้เนี่ยกับบางทีมนะครับกับบางทีมก็คือต้องคุยกับคนที่เข้าใจด้วยเนี่ย เราก็คือจะพูดว่า ยี่สิบสี่ เจ็ด ก็อาจจะเกินไปนิดนึงแต่มันมันหมายความว่างั้นจริงหมายถึงว่าผมผมบอกทีมนะว่าโทรมาผมได้กี่โมงก็ได้ตีหนึ่งตีสองมีอะไรโทรมาคือถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็โทรมาได้ วันหยุดวันอะไรไม่ต้องสนใจเพราะว่าเราอยู่ในช่วงวิกฤตอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตการงานกับชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันต้องเบลออยู่แล้วนะฮะอันที่สองนะครับตามมาเป็นลำดับที่สองนะฮะ ที่ทำให้พลังงานลดเนี่ยก็คือความเครียดเกี่ยวกับผลกระทบของ covid สิบเก้า นะฮะ อันที่สามนะฮะ คือการสื่อสารมันไม่ smooth เท่าที่ควร อันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า เอาผมยกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เวลา Town Hall โดยการใช้อุปกรณ์อย่าง Microsoft Teams หรือว่า Zoom หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่เหมือนกับการไป Town Hall ที่เจอหน้ากันจริงๆ การ meeting บางอย่างก็ไม่เหมือน เพราะฉะนั้นการสื่อสารบางอย่างที่เราอยากจะสื่อออกไปพลังงานที่เราจะส่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็ยากขึ้นนะครับ ข้อที่สี่นะฮะ ก็เป็นความกังวลเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆในบริษัท ซึ่งนี้ก็เข้าใจได้นะฮะว่ามันกังวลมันก็เครียดนะฮะ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือว่ามีภาระที่บ้านหรือว่าข้อจำกัดบางอย่างที่บ้านที่ทำให้ทำให้มีสมาธิในการทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร หลายคนบอกว่าอ้าว work from home ต้องสมาธิดีขึ้นสินะครับคือมันเป็นบางกรณีเท่านั้นต้องบอกอย่างนี้คือบางคนที่อ่ะอย่างที่บ้านมีห้องทำงานแยกส่วนตัวนะครับสามารถนั่งทำงานโดยไม่มีใครเข้ามากวนได้เลยเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนว่าสมาธิดีขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมี luxury อันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็มีห้าข้อด้วยกันนะฮะที่ทำให้พลังงานลดนะฮะ ทีนี้เราทำไงอ่ะนะฮะเขาถามว่าทำไงต่อเขาบอกว่า สิ่งที่เขาพยายามจะทำนะครับข้อที่หนึ่งก็คือ ต้องพยายาม manage energy คือบริหารจัดการพลังงานให้ได้ นะฮะบริหารจัดการพลังงานให้ได้เนี่ยนะครับทำยังไงบ้างนะครับ มีหลายข้อเลยแต่ผมเอาสามข้อ สามข้อใหญ่นะครับมาเล่าให้ฟังนะฮะอันที่หนึ่งครับผมชอบมากผมอ่านภาษาอังกฤษเลยกันนะ Shift perspective aspect and convert negative emotions while actively seeking new breakthroughs or reinventing ways of work คือเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองจากที่มันลบอยู่คือตอนนี้มันแย่ไปหมดนะฮะถ้าเกิดจะมองให้มันแย่เนี่ยเปลี่ยนมุมนี้เนี่ยให้มันกลายเป็นวิธีคิดเพื่อหา breakthrough ใหม่ๆหา innovation ใหม่ๆนะครับหาวิธีการทำงานใหม่ๆคือพอเปลี่ยนมุมคิดปุ๊บเนี่ยนะฮะเรื่องมันยังเหมือนเดิมอ่ะคือสมมติยอดขายตกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเราจะสามารถกังวลแล้วก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงนู่นนี่ต่อไปหรือ เราอาจจะคิดได้ว่าเฮ้ยยอดขายตกมาแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่าวิธีการเก่าเรามันไม่ work เรามาหาวิธีใหม่กันมุมมองนี้สำคัญที่สุดนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่านี่คือวิธีการ shift เรื่อง energy management นะครับอันที่สองนะครับเขาบอกว่า บริหารจัดการตัวเองทั้งเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับ ทุกคนบอกว่าพักผ่อน ออกกำลังกายอ่านหนังสือนั่งสมาธินี่คือสี่เครื่องมือใหญ่ที่เขาใช้และตอนนี้ต้องใช้อย่างหนักเลยนะครับนั่งสมาธิต่างๆนานาพวกนี้เรียกว่าต้องทำทุกวันเช้าเย็นเลยนะครับผู้บริหารชาวจีนบอกว่าหลายคนเนี่ยทำเช้าเย็นเลยนะครับ อันที่สามนะฮะ คุยกับครอบครัวฮะคุยกับสมาชิกครอบครัวคุยกับเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังได้ถึงความวิตกกังวลที่ตัวเองมีอยู่พูดง่ายก็คือว่า ขอแรง support จากคนรอบตัวนั่นเองนะฮะนี่คือสามอย่างที่เขาใช้เพื่อที่จะ manage energy ให้มันค่อยๆกลับมา ค่อยๆกลับมานะครับเขาทิ้งท้ายไว้นิดนึงด้วยบอกว่า สิ่งที่ควรจะทำมากๆในช่วงนี้คือการ conserve mental energy นะครับคือพลังงานสมองเราเนี่ยมันก็มีค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคือติดตามข่าวติดตามอะไรเนี่ยมันมันกินพลังงานเนาะก็ได้ประมาณหนึ่งก็คือติดตามประมาณหนึ่งนะครับเรื่องบางเรื่องนะฮะ ทำเต็มที่แล้วต้องปล่อยคืออย่ากังวลเช่นสมมุติว่าเรา apply สินเชื่อธนาคารไปแล้วเนี่ยนะฮะเราดูแล้วเราทุกอย่างเราดูอย่างถี่ถ้วนแล้วว่ามันดีที่สุดแล้วเนี่ย เอ่อก็ต้องปล่อยติดตามได้ ส่งอะไรเพิ่มได้หลักฐานเพิ่มได้แต่ว่าใจเราหัวเราอ่ะมันต้องปล่อยจากเรื่องนี้เพื่อที่จะคิดเรื่องอื่นเพราะว่าเราทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คืออันที่หนึ่งนะครับข้อที่สองเขาบอกว่าหาความหมายช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการหาความหมายมากๆนะฮะสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในมุมมองขององค์กรนะครับมันมีห้ามิติด้วยกันมิติใหญ่ที่สุดคือมิติเรื่องสังคมนะครับมิติรองลงมาคือมิติของตัวองค์กรเองนะครับมิติที่สามคือมิติเรื่องของลูกค้าหรือว่าเป้าหมายนะฮะมิติที่สี่คือมิติเรื่องทีมมิติที่ห้าคือมิติเรื่องของส่วนตัวนะครับก่อนหน้าที่จะมี covid 19 เนี่ยผู้บริหาร Top Executive ส่วนใหญ่นะครับจะโฟกัสสองมิติคือมิติด้านสังคมและมิติด้าน Organization นะครับส่วนทีมงานที่เป็น level junior ลงมานะครับจะโฟกัสสามมิติ ก็คือเรื่องของลูกค้า target นะฮะเรื่องของทีมแล้วก็เรื่องของส่วนตัวนะครับบอกว่านี่เป็นนี้เป็นเป็น normal ของบริษัทคือมันมีห้ามิติ สองมิติใหญ่นะฮะผู้บริหารระดับสูงก็โฟกัสสามมิติล่างทีมงานก็โฟกัส แต่ตอนนี้พอมันเกิดเรื่องของ covid 19 ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้ทุกคนในองค์กรเนี่ยนะครับมาโฟกัสทุกมิติเลยนั่นหมายความว่าทีมงานเนี่ยก็มาโฟกัสในแง่ของโซเชียลด้วยในแง่ของสังคมด้วยในแง่ของ organization เห็นภาพใหญ่ด้วยวันก่อนที่ผมสัมภาษณ์คุณต่อเพนกวินอิชาบูที่บอกว่ามีลูกน้องมาบอกว่าสู้เต็มที่เงินเดือนไม่เอาก็ได้นะครับทำงานเจ็ดวันไม่มี โอ ที อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือคุณต่อก็ไม่ใช่ไม่จ่ายเงินเดือนลูกน้องแต่เวลาลูกน้องมาพูดแบบนี้เนี่ยว่าเฮ้ยผมสู้ เงินเดือนไม่เอาก็ได้เนี่ยนะฮะมันทำให้ สปิริตขององค์กรเนี่ยมันกลับมามันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันเป็นการต่อสู้บอกว่าเฮ้ยเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันไม่ใช่ว่าฉันเอาตัวรอดของฉันคนเดียวฉันก็ไม่รู้อ่ะฉันก็รับเงินแล้วก็ทำงานเท่าที่ฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยใครจะมาให้ฉันเสียสละอะไรฉันจะไม่มีทางเสียสละอะไรเด็ดขาดเลยนะครับมิติแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นในช่วงนี้ซึ่งมันมันน่าสนใจคนจำนวนมากก็จะจากที่เคยบอกว่าเอ้งานนี้อาจจะไม่ใช่งานฉันให้คนอื่นทำไหมอะไรเงี้ยคนจำนวนมากก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเราช่วยกันเราเป็นทีมเดียวกันเราเป็น one company ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามีแรงเหลือเรามีพลังเหลือเราไปช่วยเหลือสังคมด้วยได้ไหมเราไปทำให้สังคมดีขึ้นด้วยได้ไหมเรื่องพวกนี้จะเริ่มขึ้นมาจาก ทุกเลเวล ไม่ใช่การคิดจากผู้บริหารอีกต่อไป นะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก นะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากอันนี้ก็เป็นข้อดีในมุมของวิกฤตมันก็จะมีข้อดีอะไรแบบนี้ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้เองนะครับ ที่ทำให้คนเนี่ยเหมือนกับ หาความหมายการทำงานเจอ นะฮะหาความหมายการทำงานเจอนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันยังช่วยไปตั้งคำถาม กับเราได้ด้วย ว่าสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยนะฮะผู้บริหารเราเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะไอ้ value หรือว่า sense of meaning เนี่ยของเขาเนี่ยมันมาจากไหนเขาก็เริ่มคิดลงไปฮะบอกว่าเอ๊ะเราทำการทำงานไปทำไมนะฮะทำงานไปเพื่อได้รับการยอมรับเหรอหรือว่าทำงานไปเพื่อเงินเหรอหรือว่าทำงานไปเพราะว่าอยากจะใช้ความเก่งความสามารถของเราใช้แล้วใช้ทำอะไรอ่ะนะฮะใช้เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นเหรอหรือว่าทำให้สังคมดีขึ้นคำถามเหล่านี้มันเริ่ม flow เข้ามาในหัวสมองมากขึ้นในยามวิกฤตมันเปลี่ยนมุมมองและวิธีคิดของมนุษย์นะฮะ อันที่สามครับในการเสริม energy เขาบอกว่า get creative นะฮะ ก็ คือ มันมีมุมมองต่อวิกฤตเนี่ยได้หลากหลายแต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกคือ ในนี้เขาเขียนว่าบอกว่ามันจะต้องเปลี่ยนวิธีการตั้งคำถามแทนที่จะไปโทษกันหรือว่าโทษฟ้าโทษดินว่าทำไมถึงเกิดวิกฤตนี้กับฉันอะไรแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการตั้งคำถามว่าสมมติเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นผลต่อเนื่องจากวิกฤตที่ทำให้เราลำบากเราก็จะตั้งคำถามว่า what can I do to improve the pandemic prevention measures prepare the company to resume work or marshal resource to address the problem ก็คือฉันทำไงกับปัญหานี้ได้บ้างเราลองมาคิดกันดูซิว่าเราจะเพิ่มยอดขายกลับไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมได้ยังไงสมมตินะฮะมันอาจจะไม่กลับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการคิดแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์หรือ creativity ซึ่งเราต้องการมากๆเลยในตอนนี้นะครับ ข้อสุดท้ายฮะ engage and connect นะครับ engage and connect คืออะไรนะฮะ ตอนนี้เนี่ย มันมีความสำคัญมากที่เราเนี่ยจะต้องเสริมพลังงานโดยการอาศัยความช่วยเหลือจากคนรอบข้างที่บอกนะครับ สร้างความสัมพันธ์กับทีมงาน สร้างความสัมพันธ์กับครอบครัวนะครับสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบๆข้างกับเพื่อนฝูงนะครับใน report ฉบับนี้กับ McKinsey เนี่ยมีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจเขาถามผู้บริหารว่า ความสัมพันธ์ของครอบครัวคุณเนี่ยนะฮะในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่า ก็เหมือนเดิมนะมีทั้งดีและไม่ดีปนๆกันคล้ายๆเดิม เรื่องที่ดีก็คืออาจจะมีเวลาเจอกันมากขึ้นแต่มันก็มีช่วงเวลาที่อยู่ที่บ้านแต่คุยกันไม่ได้เลยเพราะว่าต่างคนต้องต่างทำงานแล้วก็ต้องการสมาธิต้องการความเงียบด้วยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าความสัมพันธ์ดีขึ้นนะฮะความสัมพันธ์ดีขึ้นบอกว่าชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็ค้นพบว่าความสุขในเรื่องเล็กๆน้อยๆผมชอบนี้มากเลยนะความสุขในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีง่ายขึ้น นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกอย่างนั้นส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าความสัมพันธ์แย่ลงนะฮะเราไม่พูดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเพราะว่าเราอาจจะพอนึกออกว่าในบางครอบครัวอาจจะมีปัญหาอยู่แล้วอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไป เหมือนกับทำให้มันเปราะบางมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะครับโดยสรุปแล้วนะฮะในการ energize ของผู้บริหารชาวจีนซึ่งผมคิดว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่เราสามารถนำมาใช้ในบริษัทของเราเองหรือว่ากับตัวเราเองได้เนี่ยนะครับมีสี่อันนะครับหนึ่ง manage your energy สรุปง่ายๆคือทำร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงนะครับออกกำลังกายนั่งสมาธิอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับข้อที่สอง find meaning ครับถามจริงๆว่าเราทำงานเนี่ยทำไปทำไมนะฮะและช่วยคนอื่นหาหาความหมายด้วยนะครับอันที่สาม get creative นะฮะปัญหาแก้แบบเดิมก็ได้คำตอบแบบเดิมแหละฉันก็ต้องการวิธีการแก้ปัญหาใหม่และผมค่อนข้างมั่นใจว่าใครก็ตามที่ทำธุรกิจแบบเดิมเหมือนกับก่อนวิกฤตเนี่ยจะลำบากนะครับข้อที่สี่ engage and connect นะครับหาช่วงเวลาที่เอาอาศัยช่วงเวลานี้นี่แหละในการที่จะเชื่อมโยงกับคนรอบๆตัวของเรานะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.